วิดีโอนี้นะคะ มุมมองของคุณที่มีต่อตัวเองค่ะ มุมมองของคุณที่มีต่อตัวเอง มุมมองของคุณที่มีต่อตัวเองนะคะ คือคุณ คุณน่าจะมองแล้วก็เริ่มตื่นรู้เนาะ เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าอาจจะเป็นคนที่ ตัดสินใจทำอะไรที่อาจจะบางทีขาดความรอบคอบ ใจร้อนนะคะ อยากได้อะไรต้องได้ ณ ตอนนั้นเป็นพลังงานของคนที่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนเด็ดเดี่ยวนะคะ เด็ดเดี่ยวแล้วก็ว่องไว เนาะ ในการที่จะจัดสรรทำสิ่งต่างๆอย่างไม่รีรอ ในขณะเดียวกันเนี่ยบางทีมีพลังงานของความใจร้อนอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็บางครั้งการขับเคลื่อนไป แล้วมันเป็นสถานการณ์ที่อาจจะไม่สู้ดีเท่าไหร่ สถานการณ์เหล่านั้นอาจจะต้องใช้ความใจเย็น ใช้ความแบบเห็นพ้องต้องกันกับคนในครอบครัวหรือคนอื่นๆ ก็คืออาจจะต้องมีการ พูดคุยหรือถามไถ่กันก่อน แต่ทีเนี้ยกลายเป็นพลังงานของการ ใจร้อนแล้วมีพลังงานที่ขึ้นมาเป็นลักษณะที่ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ เกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ และการเปลี่ยนแปลงนั้นนำไปสู่การเยียวยาตัวเองนะคะ ซึ่งมองว่าคุณเนี่ยมีประสบการณ์และผ่านสิ่งต่างๆมาค่อนข้างที่จะหนักหน่วง คุณน่าจะเจอเหตุการณ์ที่หนักมากๆ แล้วคุณมองในลักษณะตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ ค่อยๆ ฟื้นฟูตัวเองอะค่ะ ขึ้นมาตามลำดับ แล้วคุณก็น่าจะสามารถทำได้ดี คุณ คุณมองว่าตัวของคุณเนี่ยมันเหมือน ล้มเหลวเนาะ อาจจะล้มเหลวในชีวิตมามาก หรือว่าผิดพลาด พลาดพลั้ง หรือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง พลังงานที่ฉับพลันทันด่วนนะคะ แล้วก็อาจจะมีพลังงานที่เหมือนสถานการณ์ที่อาจจะเกิดจากอารมณ์ของคุณเอง อารมณ์การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่มันกระทันหันนะคะ เกิดขึ้น แล้วก็พลังงานของความเป็นดาวนะ มองว่าคุณเองก็น่าจะมีความภาคภูมิใจและชื่นชมตัวเองในระดับหนึ่ง ที่สามารถจะเหมือนอยู่ในจุดที่เยียวยาตัวเองได้นะ เหมือนคุณเริ่มมีสมาธิมากขึ้น เริ่มนิ่งมากขึ้น แล้วก็เหมือน เริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ หรือพยายามที่จะพัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองเนี่ยค่อยๆดีขึ้น หรือเป็นการฉุดรั้งตัวเองขึ้นมา จากความล้มเหลวจากจุดที่ ที่อาจจะแย่มากๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะเป็นพลังงานของการเยียวยาแล้วก็การพัฒนาตัวเอง พาตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้น พัฒนาขึ้น เติบโตขึ้น นะคะ ทีเนี้ยคุณน่ะน่าจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยได้เรียนรู้ตื่นรู้นะคะ เข้าใจอะไรมากขึ้น ณ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมองอะไรที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น คุณเข้าใจโลกมากขึ้น คุณได้เห็นได้ฟังได้ยินในสิ่งที่ เหมือนเป็นบทเรียนและมีความหมายลึกซึ้งต่อตัวคุณนะคะ เหมือนคุณได้พบเจอหรือได้รับโอกาสบางอย่างนะคะ ในการเข้าใจชะตา ในการเข้าใจการดำเนินชีวิตนะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต เหมือนคุณ คุณเริ่มเหมือน เอ่อ ตื่นรู้เนาะ อาจจะตื่นรู้แล้วก็อาจจะเหมือนเริ่มมีไอเดียบางอย่างอะค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีไอเดีย หรือว่ามันมีแรงกระตุ้นบางอย่างที่ทำให้อยากขับเคลื่อนหรือว่าต้องขับเคลื่อนเพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางนะคะ ประมาณนี้เนาะ อย่างไรก็ตามมีพลังงานที่คุณยังรับรู้ได้ว่าตัวเองเนี่ยเหมือนยังต้องรับผิดชอบหรือว่าอยู่กับ บรรยากาศสถานการณ์หรือต้องอยู่กับสิ่งที่มันเหมือนเป็นผลแห่งกรรมเนาะ เป็นผลของการกระทำ เป็นผลลัพธ์ที่คุณอาจจะยังมีบางจุดบางช่วงที่ทำให้รู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าไม่มีอิสระมากพอนะคะ ซึ่งมองว่าคุณน่าจะกำลังพยายามที่จะ เหมือน แก้ปัญหานั่นแหละค่ะ แก้ปัญหากับสิ่งต่างๆที่ตัวเองพบเจอเนาะ แล้วก็อาจจะด้วย พลังงานที่บอกไปนะคะ บางทีก็อาจจะต้องมีการใช้เวลานะคะ มีการใช้เวลา แล้วก็เหมือนค่อยๆปรับไป อย่างไรก็ตามนะคะ พลังงานของความคิดมาก พลังงานของความวิตกกังวลเนี่ย ก็เยอะเหมือนกัน ซึ่งคุณเองน่าจะมีเรื่องที่ต้องคิดมากวิตกกังวล นะคะ กัดกุ้ม ซึ่งพลังงานเหล่านี้เนาะ ก็ถ้าเกิดคุณมองตัวเองในลักษณะนั้นนะคะ หรือมันมีพลังงานลักษณะนั้น คุณก็อาจจะต้องค่อยๆนะคะ มีสมาธิมีสติมากขึ้น เนื่องจากเป็นพลังงานที่อาจจะส่งผลให้มีอาการนอนไม่หลับได้เนาะ หรือว่ามีความเครียด ปวด ปวดศีรษะนะคะ พลังงานที่อาจจะรู้สึกตึงเครียดมากเกินไปนะคะ อาจจะกดดันอยู่ในสภาวะกดดันมากเกินไปกับสิ่งต่างๆเนาะที่คุณรับผิดชอบอยู่ แล้วก็เหมือนว่าคุณอาจจะในบางคนนะคะ ในบางคนคุณอาจจะไปมีความเกี่ยวข้องนะกับความสัมพันธ์เนาะในเชิงโอเคแหละโรแมนติกที่บางครั้งก็อาจจะต้องดูว่าบางทีเราเอ่อเข้าไปเกี่ยวข้อง เอ่อในลักษณะที่มันโอเคจริงๆใช่หรือไม่นะคะ พลังงานที่แน่นอนแหละอาจจะมีในบางคนน่ะนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่บางทีอาจจะไม่ได้มีความความรักหรือความจริงจังจริงใจที่จะนำพาไปสู่เอ่อสเต็ปถัดไปหรือว่าความก้าวหน้าของความสัมพันธ์ แต่อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ เอ่อผิวเผินหรือเปล่านะคะ หรือยิ่งทำให้รู้สึกเราไปติดบ่วงอยู่หรือเปล่า หรือคุณเองอ่ะรู้สึกแล้วว่ามันเป็นลักษณะที่เหมือนตัวคุณน่ะกำลังเผชิญหรือว่ามีบ่วงกรรมบางอย่างที่คุณเองก็น่าจะอาจจะรู้ตัวนะในบางคนคุณอาจจะรู้ตัวดีนะคะ ว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณอาจจะต้องแบบ เหมือนชดใช้หรือคุณอาจจะรู้สึกตัวเองอะค่ะว่า มันมันมีพลังงานบางอย่างที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือว่าทำให้คุณเนี่ยรู้สึกถึงความผูกพันผูกมัดบางอย่างอย่างบอกไม่ถูกได้ นะคะ